ประวัติการก่อตั้ง โรงเรียนสบป้าดวิทยา เริ่มก่อตั้งเมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านสบป้าด ตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ปัจจุบันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน สิบห้า ไร่ สอง งาน ระยะห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่เมาะ สิบแปด กิโลเมตร และห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่ระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตร เขตพื้นที่ให้บริการมี ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง หมู่บ้านสบป้าด สอง บ้านสบเติ๋น สาม บ้านสวนป่าแม่จาง สี่ บ้านปงต้นปิน ห้า บ้านแม่จางขวงม่วง บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนสบป้าดวิทยา มีข้าราชการทั้งหมด สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นครูชาย สี่ คน ครูหญิง สิบสอง คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ช่างไม้ระดับสี่ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คนผู้บริหารได้แก่ นายกฤตวิทย์ ใจคำลือ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ จำนวนนักเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน แบ่งเป็น ระดับอนุบาล ยี่สิบสอง คน ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน และระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สี่สิบเอ็ด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนสบป้าดวิทยา พร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน มีพื้นฐานการประกอบอาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ ความสามารถในการสื่อสาร การคิดแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี มีทักษะชีวิต ยึดมั่นในประชาธิปไตย อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น มีจิตสาธารณะ มุ่งทำประโยชน์ สร้างสิ่งที่ดีงาม ให้แก่สังคม และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน สีฟ้าและสีขาว อัตลักษณ์โรงเรียนสบป้าดวิทยา มารยาทดี เล่นดนตรีได้ การบริหารจัดการในโรงเรียน แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ สอง การบริหารงานงบประมาณ สาม การบริหารบุคลากร และ สี่ การบริหารงานทั่วไป ผลการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนมีการศึกษามาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามกฎกระทรวงศึกษาธิการ มีการวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้เพื่อการประกันคุณภาพภายในอย่างครบถ้วน มีการกำหนดชื่อผู้รับผิดชอบ เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนร่วมที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมทุกกระบวนการ และมีขั้นตอนการทำงานอย่างชัดเจน กลยุทธ์ที่หนึ่ง พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานทุกระดับตามหลักสูตรและส่งเสริมเทคโนโลยีเพื่อเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโครงการและกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน กิจกรรมห้องสมุด กิจกรรมการสอนอาเซียนศึกษา กิจกรรมโรงเรียนสีขาว กลยุทธ์ที่สอง ปลูกฝังคุณธรรม ความสำนึกในความเป็นชาติไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมอบรมธรรมะ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมโครงการอาหารกลางวัน กิจกรรมส่งเสริมการแปรงฟัน กลยุทธ์ที่สาม ขยายโอกาสทางการศึกษา โครงการความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะของผู้เรียน กิจกรรมการสอนดนตรีไทยและดนตรีสากล โครงการประกันคุณภาพภายใน โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้แบบบูรณาการ โครงการเรียนดี เรียนฟรี สิบห้า ปี ได้แก่ กิจกรรมพัฒนาลูกเสือ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรม ไอ ซี ที และกิจกรรมวิชาการ โครงการโรงเรียนดีประจำตำบล กิจกรรมพัฒนาบุคลากร กิจกรรมนิเทศภายใน กลยุทธ์ที่ห้า พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษาตามแนวการกระจายอำนาจ เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โครงการกีฬาสี โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้แบบบูรณาการ ผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมตามนโยบายพิเศษ โครงการความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรม To be Number One กิจกรรม วาย ซี Youth การให้ความช่วยเหลือและการมีส่วนร่วมของชุมชน กิจกรรมงานเปิดป้ายซุ้มประตูหมู่บ้าน โครงการฝึกสอนเทเบิลเทนนิสแก่เยาวชนจากจิตอาสากฟผ.โรงเรียนได้จัดทำแผนงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกอบด้วย งานวิชาการ สิบห้า โครงการ งานบริหารบุคคล หนึ่ง โครงการ งานบริหารงบประมาณ หนึ่ง โครงการ งานบริหารทั่วไป สี่ โครงการ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด โครงการ นักเรียนได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษาจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบสาม ดังนี้ ระดับเหรียญทอง จำนวน สิบสอง เหรียญ เหรียญเงิน หก เหรียญ รายการที่ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่ศึกษา มีดังนี้ หนึ่ง รวมศิลป์สร้างสรรค์ สอง การวาดภาพระบายสี สาม การสร้างสรรค์ภาพด้วยการประติด สี่ โครงงานคุณธรรม ห้า การเขียนภาพไทยเอกรงค์ หก การวาดภาพลายเส้น เจ็ด การแข่งขันโครงงานแปรรูปอาหาร แปด การแข่งขันโครงงานแปรรูปอาหาร เก้า การแข่งขันโครงงานอาชีพ สิบ การวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สิบเอ็ด การสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ รายการที่ได้รับเหรียญเงิน ระดับเขตพื้นที่ มีดังนี้ หนึ่ง การเขียนเรียงความคัดลายมือ สอง การวาดภาพระบายสี สาม การสร้างสรรค์ภาพด้วยการประติด สี่ โครงงานอาชีพ ห้า การใช้โปรแกรมนำเสนอ หก การสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน จากการแข่งขันในระดับเขตพื้นที่ ส่งผลให้โรงเรียนสบป้าดวิทยา ได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันทักษะในระดับภาคที่จังหวัดเพชรบูรณ์ และได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเหรียญทองสองเหรียญ ได้แก่ หนึ่ง การแข่งขันการแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยมศึกษา ฝึกสอนโดย นางสุนีทองชาติ และนางฟองจันทร์อินทวงศ์ สอง การแข่งขันการเขียนภาพจิตรกรรมไทย ระดับมัธยมศึกษา ฝึกสอนโดย นายวรพลปาปลูก และได้รับรางวัลเหรียญเงินหนึ่งเหรียญ ได้แก่ การแข่งขันวาดภาพลายเส้น ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ฝึกสอนโดย นายวรพลปาปลูก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลโรงเรียนดีศรีตำบล สอง โรงเรียนสุจริต สาม รางวัลสถานศึกษาพอเพียง สี่ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ผลงานดีเด่นของครู ครูได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนสามท่าน ได้แก่ หนึ่ง นางปราณีรัตน์พยัคฆบุตร สอง นางฟองจันทร์อินทวงศ์ สาม นางสุนีทองชาติ และมีครูได้รับรางวัลครูสอนดีจำนวนหนึ่งคน ได้แก่ นางเสงี่ยมเหลืองไพโรจน์